ติดตามกันตอนต่อไปแต่มาอีกหนึ่งคู่เพราะก่อนหน้านี้เหมือนเดินเรื่องเดินหน้าแบบเต็มสูบเต็มคาราเบลในการจีบนะ
ครับ เป็นจิ้นจิ้นนะ
เออไม่รู้จะยังไงบ้างเพราะว่าผมกำลังจะพูดถึงคุณเก่งธชยะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเหมือนเอาดอกมงดอกไม้ไปให้นักร้องพระเอกหมอลำขวัญใจไม่ยกคนคุณนุ๊กเกอร์เนี่ยอีสานนครศิลป์
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ก็ยอมรับเลยว่าจีบอยู่นะ
เออ
กำลังดูท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่งแต่ล่าสุดฮะคุณกวางคอยืดของเราเฮ้ยไม่ใช่
ตายเอี้ยมค่ะ
คุณกวางสายเอี้ยมไปเจอคุณเก่งก็แล้วต้องถามอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้จีบติดยังจีบติดติดหรือยัง
เออ จีบติดติดหรือยังแล้วก็สำคัญคือไปต่อไม่รู้ว่าเบรกแค่นี้
อะไรติดอยู่ตรงลิ้นน่ะ จีบติดอยู่หรือยัง เออไปฟังคุณเก่งธชยะครับ
โอ้ยก็ไม่ได้จับไง ตอนโยนอะ
เหมือนด้วยความที่เขาเป็นเป็นศิลปินที่มีเอ่อพ่อยกแม่ยกอะครับ
อา
ฝั่งเราอะเราเป็นแฟนเราเป็นเราเป็นฝั่งที่เป็นเอ่อศิลปินดาราเนาะดังนั้นคนอะเข้าใจว่า
อา อา
งานต่างๆ ทุกคนเข้าใจแล้วก็ไม่ได้โฟกัสที่ที่ที่ว่าเราอะไรไง
อา
แต่ฝั่งของน้องแบบเนี้ยบางทีเขาเขารักมากๆแบบเนี้ยมันก็เลยบางคอมเมนต์มันก็นิดนึงอะไรแบบเนี้ยเหมือน
อ๋อ อืม
เขาก็จะมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอะไรแบบเนี้ยตัวเราอ่ะทุกคนเข้าใจแต่เราว่าสำหรับน้องอ่ะการมีพ่อยกแม่ยกมันสำคัญไงครับถ้าเกิดการการที่เราเราเจอกันหรือว่าเราทำคอนเทนต์กันแล้วมันทำให้เอฟเฟกต์กับกับสายของเขาเราก็ไม่อยากให้มันเกิดตรงนั้นเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อา อืม อืม
มองนอกจากเรื่องอื่นคือเรื่องการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับก็มีแฟนคลับเก่งไปดูหมอลำไม่เคยดูหมอลำก็ได้ไปดูหมอลำหรือแฟนคลับหมอลำได้ได้รู้จักงานของเรา
อืม อา อา
มันก็แลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องลองดูน่าจะเป็นหลัง
อืม
หลังธันวาเดี๋ยวคงจะมีอะไรคืบหน้า จะไปต่อหรือพอแค่นี้
อา อา ลุ้นกันไปดูนะคะ <laughs>
ลุ้นกันไปดู
เรื่องอะไร
น่าจะเป็น
ตกลงต่อไหมความสัมพันธ์
ให้ให้พี่ฟันธงเหรอ
ไม่ต้องฟันเอาถามว่าพี่รู้สึกยังไง
พี่รู้สึกว่า อะไรก็ตามนะ
กี้ชี้เป้ารายการใหม่อะ
อุ๊ยรายการใหม่เหรอกี้ชี้เป้าเหรอจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่มันกระทบ ด้วยการคอมเมนต์หรือว่าได้ยินเข้ามาด้วยอะไรก็ตามเกี่ยวกับความรักที่กำลังมันไม่มันไม่ได้ยังไม่ได้ไปไกลน่ะควรจะหยุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งคนพยายามไปต่อแล้วอีกหนึ่งคน แคร์เยอะแยะมากมายเนี่ยมันไม่ไม่มันไม่มันไม่มีความสุข
อื
จะต้องไปด้วยกันแต่ทั้งนี้สิ่งที่เก่งธชยะพูดออกมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ม
น่าจะเป็นเรื่องราวของคนรอบตัว
อืมฮึ
ให้เกียรติคนรอบข้างให้เกียรติสิ่งที่แบบเกิดความรักหลายมุมมอง
อืม
ความรักบางครั้งเกิดมาจาก พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับคนใกล้ตัวอะไรต่างๆนานา
ครับ ครับอืม
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะคุณเก่งก็มีความสุขกับการเต้น TikTok พี่ว่าเก่งเต้น TikTok เหมือนเดิมเก่งน่ารักแล้ว น่ารักดีแล้วเอออ่ะไปต่อกับเรื่องนี้เฮ้ย
อืม เหนื่อยเหลือเกิน